สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมอีกแล้วครับกับช่องอีสานบ้านดอนน้อยนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาหาใส่กบครับใส่แงบกบนะครับนี่ครับ ไม้ที่เราใส่ก็จะเป็นของสีนะครับนี่นะเอาสิขี่รถเลาะเลาะรถเลาะใส่ไป ไปจนสุดนี่นะครับ นี่ครับไม้ มื้อนี้ก็มากับ มือปืน เหยื่อปลาซับครับสิใส่เหยื่อปลาซับมื้อนี้ เพราะเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งจากหลังหรือหลังสองหลังนี่แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมใส่เบิ่งจากหลังนะครับนี่ เนี่ยปลาซับ อืมกินครับสุดยอดต้องห่วง อ่ะกล้อง ครับไม้ผมใส่นี่แหละครับ โอ้ไม้สวยเลยล่ะ ไม้สวยเลยมึงนี่
ข้าก็ปลาแดกวะลูกพี่
ไม้สวยเลยมึงนี่แหละ ครับ โอ้บนเรือแท้ ไม้งาม ครับไม่ได้เฮ็ดยากเลยครับใส่ มันก็ใส่ตรงนี้แหละครับแล้วก็ นี่ครับประมาณนี้ครับ เฮ็ดปากของมันเรียบ ใส่เนื้อใส่ ใส่เนื้อเข้าไป ครับได้แล้วครับนี่ครับ ครับหลังแรก เรียบร้อยครับหลังแรกนะครับจะหาเนื้อพกก่อน ครับเรียบแล้วครับ ครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ใส่เบื้องหลังหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวมันกี่คำก่อนนะครับ สิมีตัวหรือบ่มีก็ รอมาลุ้นน้ำกันมื้อเช้านะครับครับขออนุญาตไปก่อนครับไป สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง นี่ครับ ขณะกับนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ผมจะพาพี่น้องมายามกบนะครับที่ผมมาดักไว้เมื่อวานนี้ครับ เอามารอลุ้นน้ำกันพี่น้อง ว่าสิมีโตหรือบ่ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปยามมันครับไปไปรับชมมันครับ นี่ครับหลังแรกครับหลังแรก โอ้ยคือทรงนิ่งเนาะ มีโตบ่เนาะ หลังแรก โอ้ยเงียบ โอ้หลังแรก บ่มีโตครับพี่น้องหลังแรก นี่ครับบ่มีโตด้วยครับหลังแรก หลังแรกฟ้าครับหลังแรก บ่มี ไปพยายามหลังต่อไปแล้วครับ ครับพี่น้องหลังที่สองเขาก็อยู่นี่นะครับ มามารับชมกันครับว่าจะมีตัวพอหลังที่สองนะครับ หลังที่สองใส่ลึกจักหน่อยครับ โอ้คือเงียบว่ะ เงียบแล้วครับพี่น้อง ว่าเขาครับพี่น้อง เออหลังที่สองก็เงียบ เงียบเงียบเงียบนี่ครับ เออ นี่ครับหลังที่สองก็เงียบนะครับพี่น้องบ่มีกบ เออ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนะครับ หลังที่สามครับพี่น้องสิมีตัวบ่มาชมกันหลังที่สาม โอ้น้ำขึ้น อือหือ น่าจะมีคนมาลักจามครับหลังที่สาม ใส่ไว้พุ่นนะครับแต่ว่าขึ้นมาอยู่ทั้งนี้ได้ไงครับ อืม หลังที่สามครับ คือเป็นจังซี่ครับ พอโถ ขึ้นมาได้ยังไงครับพี่น้องมึงดู โอ้ ยังเอาไปกินบุหรือคนมายามกับบ่รู้ครับ อืม ขออนุญาตเก็บครับ หมุนวัด มาส้มหลังที่สี่ครับผมสิมีแต้มบ่ ฟ้าวไปละสามหลัง หลังที่สี่ โอ้ย มานบ่เนาะ น้ำขึ้น บ่เห็นกบโดดเนาะ โอ้น้ำขึ้น บ่มีครับหลังที่สี่ บ่มีตัว นี่ครับบ่มีตัวครับ นี่นะครับ โอ้ย ขออนุญาตเก็บ บ่มีตัวครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับมาชมกันครับจะมีตัวบ่ ออกได้ครับตัวนี้ห้อยออก เห็นไหมครับห้อยออกได้ เสียดายครับตัวนี้ เห็นไหมครับห้อยมันออกห้อยมันออก ขออนุญาตเก็บด้วยครับเสียดายเด้ออกได้ครับตัวนี้ออกได้ ครับพี่น้อง มาชมอีก ครับ นี่เป็น หลังที่เจ็ดครับ มันเงียบนะครับ นี่มีห้อยอยู่ครับเดี๋ยวไม่รู้จะมีโตกบบ่ มีห้อยอยู่เด้ โอ้ยนี่ก็บ่มีกบครับพี่น้อง โอ้ไม้งามครับแต่บ่มีกบ ขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง ชมอีกหลังหนึ่งครับ มีโตบ่ โอ้ย อ๋อ มีเตรียมครับพี่น้อง เออผมก็งงครับเขาทั้งป่าทั้งกบครับหลังนี่ เอา เคยได้ก็ได้หรอเว้ย ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง <laughs> เอ้ย นี่ครับได้ทั้งกบได้ทั้งปลาข่อ เอา มาอย่างไดนอ เอาไปพาไปเบิ่งชัดๆครับ ปลาข่อกับเขาครับพี่น้องผมก็งงเลยผม เอา เคยได้ก็ได้เอา นี่ครับ แต้มหนึ่งนะครับ ปลาคอแต้มหนึ่ง เข่ายังไดโนปลาคอนี่ เออผมก็งงแล้วปลาคอเข่า <laughs> นี่เป็นกบนี่ครับกบ ฮะมีแต้มมีแต้ม เอาเจอไม่เคยเจอก็เจอตัวแบบนี้ <laughs> ผู้ใดเคยเจอแบบผมนะครับพี่น้องนี่ครับเขาทั้งกบทั้งปลาคอครับ <laughs> ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ โอ้แน่นอนเนาะ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ มีตัวปะ มีทรงมิด โอ้ย โอ้มีตัวครับ นี่ครับบ่มีตัวเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับบ่มีตัว ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องหลังสุดท้ายของมื้อนี้นะครับ สีมานบ่ครับ หลังสุดท้าย มานบ่เนาะหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย เงียบกิ๊บ อุ้ย ออกได้ครับพี่น้อง ออกออกนี่ห้อยมากินเหยื่อครับเหยื่อเบิดเลย ต้องไปเฮ็ดงานใหม่ครับ โอ้เสียดายดิ ห้อยเขาอยู่ครับมันออกครับเห็นไหม ออกได้ครับพี่น้อง อืมเสียดายดิปะนี้ ไป กลับไปแก้ไขกันเขานี่นี่เห็นไหม น่าจะออกรู้นี่นะครับ น่าจะออกรู้นี่ เหยื่อเบิดครับแต่ว่า โอ้ ออกได้ครับ เออเอาไหม เดี๋ยวมันจะเป็น งาเดียวครับ จะเป็นงาเดียวดีกว่า นี่ครับ สองทางมันออกได้ไหมครับ จะได้เด้เดี๋ยวผมจะมาแก้มือครับไม้นี่ ฮะพี่น้อง นี่ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอย่างไรครับถือ ตุ้มสิบหลัง ถือปลาข่อตัวหนึงแล้วก็ กบตัวหนึงครับบ่รู้ว่ามันเข้าไปนำกันได้อย่างไรครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมกลับไป แก้ไขรอบก่อนครับเดี๋ยวสิมาดักให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งใหม่เด้อครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดมักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ผมนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อ ติดตามรับชมคลิปต่อไปครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอฝากไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ